มอลทิเซอร์ถังแค่นี้เนี่ยนะ เล็กจิ๋วเท่าแมลงสาบ ส่วนฉันมีมอลทิเซอร์ถังกลางโอ้โห ใช่แล้ว ฉันมีมอลทิเซอร์ถังใหญ่ มันต้องอร่อยมากแน่ ฮะ เวนสเดย์เธอได้เล็กนิดเดียว แล้วยังไง ยังไงมันก็อร่อยแน่แน่ ฉันรู้แล้วว่าจะกินยังไง ใช้หลอดกินจะง่ายกว่า โอ้ใช่ได้กินแล้ว อร่อยมากช็อกโกแลตแสนอร่อย ไมค์ตานาย
Let's go!
เยี่ยมใช่เลย ฉันมีไอเดียเหมือนกัน ในกระเป๋าฉันมีอุปกรณ์ในการทำสไลเดอร์ ฉันจะสร้างมันเดี๋ยวนี้ เยี่ยมมาก พร้อมแล้ว ฉันต่อได้เรียบร้อย และทีนี้ก็ใส่มอลเทเซอร์อันแรกลงไป ดูเจ๋งจังเลยดูสิ รอที่ทางออก แล้วก็พร้อมกิน อืม อร่อยจัง ต้องใส่ไปเยอะๆ ลงไปเลยช็อกโกแลตแสนโปรดของฉัน ฉันนี่มันคืออัจฉริยะจริงๆ โอ้ใช่แล้วเจ๋งมากเลย
Oh my.
ยมยมยม ฉันอยากกินมากกว่านี้มากกว่านี้ อะไร หมดแล้วเหรอหืมถามจริงโมโหแล้ว อินิดกินต่อเลย ได้ ฉันไม่ได้เป็นแค่ถังใหญ่นะ แต่ลูกมอลทิเซอร์ยังใหญ่มากๆด้วยเท่าหัวคนเลย อร่อยจัง แบ่งเราเดี๋ยวนี้เลยนะ ทำไมอ่ะ มันเป็นของฉันคนเดียวนะ ฉันไม่แบ่ง มันอร่อยมากเลย แบบนี้ไม่ได้ ให้อินิดไม่ยอมให้เอง ฉันจะใช้วิธีของตัวเองล่ะ ต้องเจาะรูที่ใต้โต๊ะ แล้วก็ใช้ที่เผาอันนี้ โอ้ใช่ ออกมาแล้ว เอ้ย แล้วมันหายไปไหนหมดอ่ะ เวนสเดย์เธอขโมยของฉันได้ไง แม่บ้างเหรอ โทษทีก็เธอไม่ยอมแบ่ง
Okay.
ซีเรียลและนมเล็กจังเลยอ่ะ ฉันไม่ถูกใจเลย ซีเรียลสีรุ้งแบบนี้ เป็นอีกครั้งที่ฉันโชคดีมาก ฉันได้ซีเรียลและนมกล่องใหญ่ โอ้ดีใจจังเลย ไม่ได้เริ่มก่อนนะ มันเล็กนิดเดียว เอาคืนมานะ โอ้ ฉันมีไอเดียแล้ว เพราะว่ามันเล็กมาก ฉันเลยต้องกินให้เข้ากัน มีโต๊ะเล็กๆและก็จานเล็กๆผ้าเช็ดปากน้อยๆ เปิดกล่องซีเรียล เทใส่ชาม โอ้ น่ารักจังเลยอะ จากนั้นก็เทนม ดูน่ากินสุดๆ ต้องลองแล้ว อืม อร่อยจัง อร่อยมากๆ ฉันกินหมดแล้วเวนสเดย์ตาเธอ
Let's go.
ฉันเตรียมชามสีดำสุดโปรดไว้แล้ว และช้อนรูปจอบด้วย เทซีเรียลใส่จาน เทนม ติง มาหาฉัน ป้อนฉันทีนะ อืม อร่อยจัง เอาอีกช้อนสิ แม่แม่จ๋าอะไรกันเนี่ยมือไร้ตัว นั่นมันคือติง สมาชิกในครอบครัว ขอบคุณนะที่ช่วยติง เก่งมาก เอาชามไปได้แล้ว ตาอินิด โอ้เย่ตาฉันแล้ว หิวมากๆ เอาล่ะ ฉันนึกอะไรออกแล้ว ฉันต้องการชามที่มีขนาดใหญ่ และฉันรู้ว่าจะหาได้ที่ไหน อ๋อ นี่ไงสระน้ำของฉัน เทนมลงไป จากนั้นก็เทซีเรียลอันใหญ่ น่ากินจังเลย ฉันเติมเต็มความฝันของฉันที่อยากว่ายน้ำในซีเรียลสีรุ้ง อ๋อ รู้สึกดีจัง เกือบลืมเป็ดน้อยไปเลย เยี่ยมมาก ทีนี้ก็มากินกันเถอะ อ๋อใช่ สนุกจัง นี่มันคือโดนัทเหรอ ทำไมเล็กขนาดนี้ ส่วนฉันมีโดนัทแสนสวยปกติ ฉันกินแบบนี้ทุกวัน ส่วนฉันมีโดนัทชิ้นเบ้อเริ่มฉันไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย อยากลองเร็วๆจัง ฮ่าฮ่าเวนสเดย์ของเธอเล็กมากเลย เวนสเดย์ทำให้พวกเรากลัวสิ ไม่ได้ตั้งใจนะ แต่ดีใจที่เขากลัว ฉันทำให้มันแบนเพื่อให้มันใหญ่ขึ้น แค่ทุบก็ได้แล้ว ดูนี่สิ มันดูใหญ่ขึ้นเยอะ อืม อร่อยมากๆ ฉันกินหมดแล้ว ถึงตาเธออินิด เยี่ยม อืม ฉันมีไอเดียเหมือนกัน ชอบปากหวานๆไหม พร้อมจูบทุกคนเลย เริ่มที่ฉันสิอินิด ไม่ เราเป็นเพื่อนกันนะ โอ้มาชิมปากตัวเองดีกว่า อืม ปากอร่อยจริงๆด้วย ได้เวลากินโดนัทแล้ว อืมนุ่มจังเลย มีความสุขจัง ทีนี้ก็ไม่แล้ว ในที่สุดฉันรอมาตั้งนาน เอาล่ะโดนัทใหญ่ขนาดนี้ต้องกินอย่างเจ๋งๆ เอาผ้าเช็ดปากผืนใหญ่มา โทษทีนะเวนส์เดย์ เอาล่ะมากินกันเถอะ อืม อร่อยมากๆ ฉันอยากกินแบบนี้ตั้งนานแล้ว สาวๆคงใช้เวลาอีกนานนะ ฉันไม่รีบหรอก ฉันอยากมีความสุขในทุกๆคำ โอ้ยฉันกินมากเกินไป แต่ว่ายังกินได้อีก ฉันจะกินให้หมด เหลืออีกแค่นิดเดียวแล้ว เป็นไงกินหมดแล้วยังไหม เก่งมากจ้า ยินดีด้วย ผ่านไปต้องหนึ่งร้อยปีแน่ ฉันดีใจมากๆเลย มันอร่อยที่สุดในชีวิตฉัน ปุ่มอะไรกันเนี่ย เดาไม่ถูกเลยอ่ะ งั้นฉันจะกดก่อนนะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ดูนั่นสิ โอ้โห อะไรกันเนี่ย มันคือช็อกโกแลตแท่งเล็กๆ น่ารักจัง น่าเสียดายที่จะกินนะ แต่ยังไงก็จะกิน อืม ช็อกโกแลตไม่เคยไม่อร่อย แต่ว่าหมดแล้วอ่ะ ฉันอยากกินอีกขออีกขออีก โทษทีนะ ตอนนี้ตาฉันแล้ว กดปุ่ม ทำไมต้องตกใจด้วย มันก็แค่ช็อกโกแลต เอาห่อออก ทีนี้ ฉันจะจัดการมันด้วยมีด ใจเย็นๆเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ทีนี้ก็มาต่อกัน และตอนนี้ฉันมีโลงศพช็อกโกแลต เป็นไงล่ะ มันทั้งสวยและก็อร่อยมาก มาลองกัน โอ้ใช่ ฉันชอบ ไหม รีบกดเร็วเข้า ก็ได้ก็ได้ กดแล้ว แล้วช็อกโกแลตของฉันอยู่ไหน ไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวก่อนนะ ฉันเห็นแล้ว มันกำลังพุ่งมาหาเรา มันใหญ่มากเลย ทำยังไงดี อีกไม่กี่นาทีช็อกโกแลตจะพุ่งชนโลก มีใครรู้วิธีหยุดมันบ้างไหม โอ้ไม่นะ เราขาดการติดต่อทุกคนหนีแล้ว
Let's go!
อีนิดเอาไดร์เป่าผมมา มาลอยช็อกโกแลตกันเถอะ พวกเธอเดี๋ยวฉันช่วย เพิ่มพ่นไฟดีกว่า เจ๋ง สำเร็จแล้ว ฉันมีล่มด้วย ฝนตกเป็นช็อกโกแลตจริงๆอะสุดยอดไปเลย อืม อร่อยมากๆ เจ๋งจริง ว้าว เธอต้องการกุญแจเพื่อเปิดตู้เซฟนะ มาดูกันว่าฉันมีอะไร ว้าว ฉันชอบขนมมากๆ มาร์ชเมลโล่ โอ้แบ่งให้พวกเราด้วยสินะ อะไร เออไม่มีทาง เธอมีตู้เซฟของตัวเองนะ อืม อร่อยจังเลย ฉันชอบมากๆ ฉันไม่ให้แล้ว เออก็ได้ แล้วข้าวกุญแจมา ขอบคุณยายตะกะ ขอให้ฉันโชคดีนะ Oh my god. โอ้แม่จ๋า น้ำแก้วนี้ดูชั่วร้ายมากเลย น่าสงสารนะ ก็ได้ ฉันต้องกล้าหาญ แต่จริงๆมันก็ไม่เลวนะ โอ้ไม่นะ ฉันรู้สึกขมๆอยู่ในคอ เผ็ดมากๆเลย ฉันกำลังไหม้แล้ว ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ได้เวลาปิ้งมัชเมลโล่ แบบนี้น่ะต้องอร่อยมากแน่นอน ขอบคุณนะไมค์ และทีนี้ก็ได้เวลาลองแล้ว อืม อร่อยจังเลย นิโคลเราต้องช่วยไหมนะ เอากุญแจมาให้ฉัน เอาล่ะมาดูกันว่าฉันได้อะไร โอ้โห เป็นหมวกที่สวยแล้วก็ดูลึกลับจังเลยอะ อะไรกันเนี่ย ฉันจับโดนอะไรสักอย่าง มีอะไรอยู่ในนั้นน่ะ โอ้ไม่ มันคือน้ำใครก็ได้ปิดก๊อกน้ำที โอ้เปียกหมดเลยอะ โอ้จริงด้วย หมวกอันนี้สามารถช่วยไม้ดับไฟได้ ไม้รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันไปช่วยเธอเอง โอ้ใช่ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ขอบใจนะบริตนี่ ส่วนฉันก็ได้กินเต็มๆคำ เจ๋งอะเหลืออีกไม้หนึ่งแล้ว อะไรอะ เธอนี่ตะกละจริงๆเลยนะ น่าจะช่วยเพื่อน เธอปล่อยให้ฉันลุกเป็นไฟอะ
Oh.
ว้าวตู้เซฟสุดเจ๋ง ขอฉันเปิดเป็นคนแรกได้ไหม ขอบคุณนะเพื่อนๆ อยากรู้จังว่าครั้งนี้ฉันจะได้อะไรบ้าง มาดูกัน เอาไหมนะ มันคือหัวหอมเหม็นๆนะห่วยตาย โอ้ยออกไปเลยบริตนี่ ให้ตาย มันเหม็นมากๆ ฉันจะไม่กินมัน ไม่มีทางเพื่อน เธอต้องกิน ไม่เอาอ่ะ เธอต้องทำตามกฎนะ ก็ได้เป็นไงเป็นกัน เอามานี่เลย
You.
เออน่าขยะแขยงอ่ะ นี่มันแย่มากๆ ใช่แล้ว แค่ดูก็จะอ้วก ดูเหมือนว่าฉันกำลังร้องไห้เพราะหัวหอม น่าสงสารจัง ไม่เป็นไรเธอยังสวยอยู่นะบริตนี่ โอ้ยหยุดเลยเปิดตู้เซฟของเธอได้แล้ว สบายมาก ไม้กำลังจัดการ ว้าว ฉันได้ช็อกโกแลตที่ฉันชอบ ต้องอย่างนี้สิโชคดี ถามจริง อะไร เธอจะไม่แบ่งให้ฉันสักชิ้นเลยเหรอ ด้วยความเต็มใจ นี่ไหม อะไร เธอจะแบ่งให้ฉันสักชิ้นได้ไหมอะ เออ นี่ไงไม้ฉันรออยู่ ฉันก็ด้วยอย่าลืมนะ หยุดเลยสาวๆ นี่คือช็อกโกแลตของฉันฉันกินมันเอง ใช่แล้วมันอร่อยมากๆ นี่มันเจ๋งไปเลย นิโคลแล้วรออะไรอยู่ล่ะเปิดตู้เซฟได้แล้ว ก็ได้ก็ได้มาดูกัน เออปืนบลัสเตอร์ เราต้องทำกับมันเนี่ย มีสัญลักษณ์แปลกๆตรงนี้ด้วย ไม่เข้าใจเลยอะโอ้ โอ้โห อะไรกันเนี่ย อะไรอะ มันกลายเป็นหัวหอมสองอัน ทำยังไงเนี่ยนิโคล เออฉันไม่ได้ตั้งใจนะ งั้นเอามาให้ฉันเลย ฉันมีความคิดดีๆแล้ว มาลองยิงใส่ช็อกโกแลตกัน โอ้ใช่ มันได้ผล ฉันต้องการมากกว่านี้ ว้าวเจ๋งไปเลยอะ เห็นด้วย ความฝันของฉันเป็นจริงแล้ว มันมีเยอะมาก ไม่ล่ะนิโคอย่าแม้แต่จะฝัน ฉันก็มีไอเดียเหมือนกัน อะไร อย่านะ ฮะเจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ ฉันและก็ฉันอีกคน ไม่เข้าใจเลยทำไมอะ สาวๆ จัดการหัวหอมเลยนะ เพราะเธอต้องกินมัน แล้วเข้าแล้วเข้ากินเลย อ๋อก็ได้ เป็นไงล่ะ ไอเดียเจ๋งไปเลยใช่ไหม บริตนี่เธอเก่งมาก ตีมือกันหน่อย มาเป่ายิงฉุบกันไหม เป่ายิงฉุบ โอ้เย่ฉันชนะ ฉันได้เปิดตู้เซฟเป็นคนแรก มาดูกัน ขอให้เป็นของอร่อยนะ โอ้โห ไอศครีม น่ากินมาก อืม นี่มันอร่อยจังเลยอะ เธอโชคดีจังเลย ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ ในตอนที่พวกเขาไม่มอง มาเปิดตู้เซฟของตัวเองดีกว่า เอาล่ะมันคืออะไร
What?
มันคืออาหารแมว กลิ่นก็เหม็นมากด้วย เอ๊ะน่าขยะแขยง แต่ฉันก็ต้องลองสินะ ฝันร้ายชัดๆ นี่มันแย่มากเลย ฉันอยากล้างลิ้นนะ นี่ไหม ตาเธอแล้ว แน่นอน ฉันอยากเปิด มาดูกัน โอ้โห มันคืออะไรเนี่ย มันคือปากกาสามมิติเหรอ มีเวทมนต์ด้วย เจ๋งไปเลย มาลองกันดีกว่า และฉันก็จะวาดไอศครีม มันต้องเจ๋งแน่นอน แล้วก็สุดยอดด้วย เอาล่ะมาวาดกัน โครงร่างพร้อมแล้ว ทีนี้ก็มาเพิ่มสีสันสดใสเพื่อเพิ่มความน่ารักกัน เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ เป็นไงล่ะ ดูนี่สิ โอ้โห มันกลายเป็นของจริง ไม่อยากจะเชื่อ ไม่ไม่แบ่งหรอกนิโคล ให้ตาย ฉันไม่อยากกินอาหารแมวเลย เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีไอเดียแล้ว เอาปากกามาให้ฉัน เดี๋ยวฉันจะวาดลูกแมวที่น่ารักที่สุดอย่างรวดเร็ว ก่อนอื่นก็วาดโครงร่าง ดูนี่สิ มันเจ๋งแค่ไหน และจากนั้นก็ลงสี เอาล่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้ว โอ้ น่ารักจังเลยอะ ใช่แล้ว มันได้ผล สวัสดีเจ้าตัวน้อยกินให้หมดเลยนะ อาหารเป็นของแกแล้ว กินไวๆจะได้โตเร็วๆ โอ้ อะไรกันเนี่ย โอ้ยไม่เป็นไรหรอก โอ้มันน่ารักจังเลยอะ เออ เดี๋ยวก่อน คนจะเป็นคนแรกก็คือ ฉันเอง โอ้โห ฉันได้ซูชิ มันทำมาจากเยลลี่ด้วย เจ๋งอะ ฉันก็อยากกินเหมือนกัน ตั้งสติก่อนสิเพื่อน มันคือซูชิของฉันนะ เอาล่ะ ฉันก็มีตะเกียบด้วย แต่ว่าฉันไม่รู้ว่าต้องใช้งานยังไง เป็นไง เป็นไง ใช่แล้วสำเร็จ มันน่ากินมาก ให้ตายอะไรกันเนี่ย
Hey.
ไม่ใจเย็นๆนะ เอาตะเกียบมาให้ฉัน เธอจะสอนฉันเหรอ ก็ใช่ แค่ใช้ตะเกียบคีบซูชิขึ้นมา แค่นี้ก็ได้แล้ว อ้าปากสิ ว้าวขอบคุณนะ นี่มันอร่อยมากๆ แล้วก็เป็นเยลลี่ด้วย ช่วยป้อนฉันอีกได้ไหม โอ้ก็ได้ก็ได้ เอาไปสิแล้วทีก็เคี้ยว โอ้ยมันเจ็บนะ เปิดตู้เซฟของเธอได้แล้ว ได้เลย ในนี้ต้องมีของอร่อยแน่นอน มาดูกัน แม่จ๋า มันคือหนอนนะอ้าว โอ้ เธอเจ็บไหม ฉันไม่เป็นอะไรหรอก อย่าบอกนะว่าฉันต้องกินมันจริงๆนะ ฉันไม่อยากกินเลย เร็วเข้าเธอทำได้ โอ้ยก็ได้เป็นไงเป็นกันฉันกลัว มันน่าขยะแขยง มันขยับได้ด้วย ต้องคิดถึงอะไรดีๆเข้าไว้ ฉันรู้สึกจะอ้วกแทน นี่มันฝันร้ายชัดๆน่าขยะแขยงฉันกินแล้วพอกันที ฉันกินไม่ไหวแล้ว แค่นี้ยังไม่ได้นะบริตนี่ต้องกินไม่จริงอะ เอาล่ะแต่ว่ากินด้วยตะเกียบต้องใช้เวลานานแย่ ใช้มือเลยแล้วกัน นี่มันสยองมากเธอกินมันจริงๆอะ เออใช่แล้วน่าขยะแขยง พอกันทีฉันกินหมดแล้วฉันทำได้ เอาล่ะนิโคลตาเธอ เอาล่ะมาดูกันว่าอะไรอยู่ข้างใน โอ้โหมันคือประตูมิติ มันโดดแล้วเข้าไป อะไรกันเรากลับมาแล้วฉันจะไม่เปิดมันอีกตลอดชีวิต